นี่บ่บุญ โอ้โธ่เรียบร้อยแล้วจัก เนาะ ผมตกใจบ่เลย ใช่ อืม
ไปค่อนข้างกัน
เรียบร้อยนี่
โอ้ยตายเป็นได้จอดได้อยู่เนาะ
เนาะ โอ้ เนาะ
ทีแหละเนาะ
ตาย งามันหัก โอ้ยเนาะ กำลังมาสิเอาขนมให้น้องเพิ่น ตกใจวัดข่อยกะ โอ้ หน่อไม้มาใช้ดิ คักแท้นี่
ไม่เอา
เออ โอ้ตะโตดเป็นโตดนี่นี่ต้มหวานคักแท้นี่
นี่ว่าเอาตัวนี้ตัวนี้งาม
คักคัก ให้แล้วว่าเอาตัวนี้
นี่
จะได้ก็เอาหมด
นี่ว่าเอาตรงนี้แน่น้อยตัวนี้ก็งามมันแซ่บ
อืม อืม
หอยจะได้ก็เอา
โอ้ละว่าวนี่ขั้นให้ละว่าวเลือกนี่ ตัวนี้แหละละว่าวนี่
สองคนตัวนั้นเลยแบบงาม
<laughs> เอองามมันหวานได้เลยนี่
นี่ทำไมไล่นี่
หน่อไม้ได้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้มันแม่นเอาไม้ไรมันคือกัน
หน่อไม้ยังใช่ตัวนี้
มันคือกัน
อืม
มันแซ่บคือกัน
แซ่บคือกันบ่
แม่น
อืมโอ้ล่างให้คักแน่นี่เนาะ คักดีนี่ของไผใช่ตัวนี้ไม้ใช่ตัวนี้
มันพูดคือกัน
คือกัน
อืมคือกันบ่
ให้เราว่าเบกเอง
อืม อืมอืมอืม อ่ะล่ะอ่ะขนมเด้อ
ใช่
เดี๋ยวไปกิน อ่าไปทางตะบ่าวกลับปะเด้อบัดนี้เด้อโดย
เดินทางปลอดภัยเด้อละเบ้า คือใจ
โดยไปพี่น้องเลย เปิดคลิปเปิดภาพมาตอนนี้กับพี่เด้อเนาะพี่น้องเลย อยู่บ้านเฮือนซาน น้องไม้น้องทายเพื่อนเนาะพี่น้องพอดีมานั่งส้นห่มเย็นๆอยู่นี่เนาะพี่น้องเลย อ่าก็ถ่ายบรรยากาศสวน ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะสวนข้าวน้องน้ำเพิ่น เนาะพี่น้อง อ่า อ่า เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขู่สู่คนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาไลคือเก้าพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปหาทั้ง น้องไม้น้องทายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนเดินทางกลับบ้านเนาะ อ่ากะ เข้ามา บอกน้องไม้น้องทายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า แดดดีเนาะมื้อนี้เนาะ โดย เอาสบายดีเด้อโดยโดยไป อ่าเป็นได้เอ้ยใครแน่ละบ่
ยังก็เจ็บยังก็ไข้
ไป เก้า
ยังเจ็บอยู่บ่
ยังก็เจ็บยังก็
ฮะ
เก้า
ยังคือเก่าบ่
โดย
อืม
Ừ, vậy này.
ยังเมื่อยอยู่เนาะ
โดย
อื
เมื่อย
ม อืมอืมไปหาหมอจักเทื่อเลย
สอง
สอง
สองเทื่อแล้ว
โดย
มีแต่ไปกวดตั้ง
เออ
เป็น
ไปที่หนึ่งกับ
กระเพาะ
โดย
กระเพาะลำไส้อักเสบ
กวดซื้อบ่มียา
กระเพาะลำไส้
อักเสบ
กระเพาะลำไส้อักเสบ
โดย
อื
จากโรคข่าวนะ
ม
เป็นโรคขาว
อืมอืม เป็นเป็นยังไง
โรคขาว
โรคขาว
โดยพระอักเสบโรคขาว
อืม อืม เม็ดเลือดขาวบ่หรือว่าโรค โรคขาว
โรคอันนี้
โรค อืมน่าจะเม็ดเลือดขาวนั่นแหละเนาะ
ข้าวแม่น
อืมอืม เออยังบ่ดีบ่เซาอยู่เนาะ
แม่น
อืม เอาจังไดก็ขอให้เซาไวๆเด้อเอ้ยเด้อ อ่า แน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยคันมันเกิดขึ้นนะก็
มันแบบ
อืม
สองอย่าง ไทย
อืม
ทางอักเสบ
โดย
อ่าโรคเลือดขาวอะไรก็
อืมฮ้อนน่ะดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
อบอ้าวอบอ้าวพี่น้อง
Rồi đến nó rồi.
อืม
อยากจะพุทตอนแรกก็จะพุทโตแล้วก็ดิ
อืม
อกเอาเถอะ
โดย
กินข้าวกินน้ำเลยกินเลย
กินแล้วกินแล้วกินมาแล้วจ้ะ
ได้ได้
เอ้า
อะไรไหนลูกเกะ
อืม
หมอไหนก็โทร
อืม
Cái tôi là chia cả.
อืม เอามีแต่ว่าเฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านป้าเด้อ
โดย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 
มื้อมื้อนี้เด้อ
โดย
<laughs> พุ่นละ มื้อหน้ามื้อในพุ่นละสิขึ้นมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
เดินทางกลับบ้านก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ให้เดินทางกับปลอดภัยสุขมุสุคน
โดยเฮือนชานก็
โดย
ถือว่าขึ้นแล้วมาอยู่พี่แล้วแหละเนาะ
โดยโดย
อยู่
อืม คนมาแล้วบ่เครื่องอิหยังอะ
ยังแต่เครื่องเก่าและของแบบเสื้อเก่า
ไป ชู
อืม
ก็ยังบ่ได้คนก็บ่มีเงินครัวนี่
อ
โอ
ยั
้
ืม
ง
จีกัน
โดยโดย
อ่าเงินครัวนี่แหละ
เออโดยโดย
ก็ไว้อยู่เฮือน
ยัง
ตัวนี้ก็มันฮุก
อืมยังเช็ดเฮือนครัวอยู่เนาะ
แม่น
จีกัน
อืมอ่ะสบายดีเด้อทั้งน้องไม้น้องทาเล่ไม้ยังเหลืออยู่นี่เฮ็ดแล้วแล้วนี่
นี่เฮ็ดเฮือนครัว เลือเลือกเขาก็ สิบาวุ่นว่าจะแจ้งไปที่ตรงน้ำ
โอ้เช็ดห้องน้ำบ่
โดย
อืม ขี้เหงื่อขี้ยุนี่นี่ยามมันแห้งในจูดแล้วแล้วนี่ให้มันแปลน
แม่นเขาก็เอาพื้นเอาไฟนั่นแหละตัดมานะมือตอนเราตัดนั่นเลย
อืม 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 พอมันแดดมันแห้งนี่จูดใบแล้วแหละ
แม่
มันจัง
แปน
บ่ อันนั้นมันจังแปลนไปเลยแบบนี้ อืม
ปลูกลำไยก็ตายเนาะ
อืม กกน้ำใหญ่บ่
แม่นตายเลย
โอ้ปลูกยามนี่มันบ่อยากปานใดแล้วปลูกยาม
บ่แล้วแต่หากแต่ ตอนบ่าวจันมาให้กูม่วงให้เขานั่นแหละ
อืม อืม
จะเขาใส่ขี้เลื่อยนะเขา
อืม
เฮ็ดเป็นเป็นปุ๋ย
อืม
ก็เจอจอมใจ
อืมอืมอืม
และจอ
อืม
ใช่
มาอยู่ห่มพี่มาน้องไม้น้องทายโอ้ฮ้อนเด้ อ่ายืนอยู่ห่มพี่แหละพี่น้องเอ้ย อีหยังอันนี้นะ น้องไม้
มันโดนอะไร
อีหยังอันนี้ข่าบ่
นี่
เอาไว้เฮ็ดหยังอันนี้นะ
เอากิน
เอาไว้กิน
โดย
อืมเอาไว้ใช้ลาบใช้ก้อยนี่บ่
โดย
ตากแห้งไว้แต่ยามนั้นน่ะเอาใส่
โดยอยากไปอยากไปเอาอยู่
อืม อ
ป่าก็เอาอยู่ผืมก็ได้
ม โดยโดย แกงหน่อไม้บ่
โดย
อืม
มันต้ม
ท่านได้กินข้าวเที่ยง อืม
แต่อีมันอยู่เต็ม
อืมอืมปิวไปเบิดเลยฮะ อืม เจ้าเจ้าบ่เป็นคนเฮ็ด
ก็ตำแต่มือนั้นแล้ว
โอ้ตำแต่มื้อนั้นผู้ละตากไว้
โดย
อืม ทางนี้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่เพิ่นสิใส่ข่าใส่ขิงนำเนาะ
โดย
อืม
มาวิศววันว่าอยากได้ตัวนี้
อยากได้
โดยว่าสิไปเอาอยู่ป่าก่อน
อืมอยากได้หัวข่านี่บ่
โดยเขาอยากปลูก
โดยอยากได้ปลูก
โอ้อยากได้ปลูก
โดยว่าเขาว่าเอาเป็นกระสอบ
อืมอืมอืมโดย
ว่าสิเอาให้
หลายบ่อยู่อยู่ป่า
หลาย
เอออ่าเนาะสวนน้องน้ำเพิ่นนี่อ้อมตะข่าย อันนี้เรียบร้อยแล้วพี่น้องปลานี่บ่มีไปบาดนี่พี่น้อง
หัวหน้าหัวหน้าใหญ่ปลามันไปหมด
เออ
ยังฝนตก
อันนี้เพิ่นอ้อมเนี่ยบ่น่าไปมั้งบัดนี้เนาะ
บ่ได้ไปแล้ว
อืม ทำสิกินบาดนี้พี่น้อง เออ คักคักคักพี่น้อง น้องน้องน้ำบ่ได้อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
เขายังบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
โดยเมื่อแต่ไปหาหน่อไม้
อืมได้ลายบ่ไปหาหน่อไม้
ได้ไล่พาให้ทีมงานที่เมือ
อืม
ฝากลายทีมงานที่เมื่อนะ
อืมฝากให้ทั้ง ทีมงานสิเมื่อ
โดย
อืม
บ่มีของฝากมีแต่ดอกไม้
โดย เอาไปแล้วบ่
เอาแล้ว อยู่ในรถแล้ว
อืม ฝากให้ ทางบ่ตูนบ่
โดย
ฝากหมดทีมงานนะให้แบ่งกันเอง
อืม อืม
แหน่โคลบาแบ่งกันเอง
โดย
แบ่งบ่เป็น
ย่านเฮาแบ่งบ่เป็น
แบ่งบ่เป็น
โดย
เออเอาหัวยากดอกเนาะ
มันใส่ถุงแล้ว
ใส่ถุงแล้ว
โดย
อืม เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้บ่
โดยแปด
เออแปดถุง
ไปถุง โดย
อืม
ว่าสิเมื่อแล้ว
โดยระเบ้ากับเมื่อมื้อนี่แหละเมื่อน้ำกันแหละกับเบาตูนเบาบุญ อ่าเบายาวลุงหนวดเบาเพิ่งเมื่อเบิดเลย
โดย
เมื่อเบิดเลย กลับเมื่อบ้านก่อน จังสิขึ้นมาใหม่
โดย
อีกจักสามสี่มื้อพุ่นแหละ เพราะว่าเบียกงานอยู่ทางนี้กะ เริ่มเบิดแล้วเนาะพี่น้องเรือนซานน้องเพิ่นกะ แล้วเบิดแล้วถือว่าเสร็จสมบูรณ์ จากบ้านนั้นถึงบ้านนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
โดย
ทำตามฝันของน้องเพิ่นเป็นจริงแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีใจและสิได้เฮือนแล้ว
เลย ดีใจแล้วเนาะ
โดย
อืมอ่ะนะ ภาพอยากมืดๆแน่นะเสานี่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวนี่
อ๋อทางพ่อเจ้าสิเฮ็ดเฮือนครัวบ่
โดย
อืม นี่แถวนี้พวกมันแห้งเอาหา พื้นไผ่เอาไผ่มาจูดเด้อ
เอาพื้นก่อน
อืม
ย่างพื้นหอมเมียนเรือน
อืมซีนเอาพื้นก่อนเด้อ
โดย ว่าจุจังไหนบ่มีพื้น
ตัวใดมัน อืมสิเอาพื้นก่อนเนาะ
โดย
อืม บ่มีพื้นใส่ได้จักหน่อยนี่เนาะ
โดย
นี่ไม้กระดิกกิกกอกนี่นี่ใส่ได้เบิดได้นี่ จูดให้เห็นแปลนนี่ก็คักได้
นี่ก็เด็ก
เอามาที่ใช้สานี่
เอามาตีนี่กว่า
เอามาแต่สวนนี่บ่
โดยแต่ตอนนั้นยังเอาเมนไม้ตัวนี้ยังบ่ได้เฮ็ดเฮือนแต่
อื ม โดย ไม่ก็ถือว่ายังเหลือหลายอยู่เนาะเฮ็ดห้องน้ำนี่น่าจะพออยู่พี่น้อง
โดย
อืม
ไหนปลิกไหนติ้ว
ฮะ
อย่ามันล่ม
อย่ามันล้ม
แม่น
บ่ล้มแล้ว
เฮาเอาเมนบัดนี้จ้ะ
อืม
บัดนั้นเฮาเมนแล้ว
เจ้าสิเอาล้มลง
พอแล้วจังเลย ยัน
ได้แล้วมันบ่ล้มหรอก อืม
ไหนตัวไหนเฮ้ย
โอ้ดิน ดินหมองนี่ก็อีกเจ้าหนึ่งได้นี่เนาะ
โดย ว่าจีมุตัวนี้
อืม
เจ้าของก็โตเราซื้อดินเลย
มันกวางอยู่
อืม
เฮ็ดอีหยังยังลังหนึ่งก็
อืม น้องออยไม่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ได้มา
บ่ได้มา
โดย
อืม
บ่อยู่เฮือน
มาสิถามทั้งน้องเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยคือจังว่าเห็นอัน ทางบ่บุญไปแจ้งข่าวดีได้ได้เบิ่งอยู่บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
อืมบ่บุญ
เอาเบิ่งแล้ว
เบิ่งนะบ่
โดย
อ่าไปแจ้งข่าวดีสมทบซื้อดินพี่น้องเอ้ย อ่า คันอยากให้คันอยากให้น้องไม้ คันสมมุติว่ามีดินนี่อยากให้น้องไม้มาอยู่ใกล้อยู่บ่
แม่น
อืม
อยู่นำกันมันหลายคนก็ม่วน
อืม อยู่ร่วมกันเนาะ แต่มองได้เพิ่นสิขายอีกบัดนี้
นี่คนขาย
มองนี่ก็ขาย
มีเขาขายโดย
จักจะได้เหรอพูด
โอ้ ขายก็คือจังว่ามันจ่อโพดเนาะ มันน้ำหอมเลยพี่น้อง อ่าสักคันได้ซ้ำเฮือนเจ้านี่โอเคอยู่ มามานี่ได้นี่เนาะ
อืม
แล้วเกี่ยวหันบ่มองไอ้ต้นน้ำมันนี่เกี่ยวมานี่บ่
โดย
โดย
อื
สำนี
หมด โดยนั่นโอ้
ม คุ้งนองนี้
โดย
โดย
นองนี่เป็นนองของพ่อน้องน้ำเนาะ
โดย
โดย
พอตัวนี้
อื
หมด
ม
ทางเข้าไปตัวนี้
เพิ่นเว้าอยู่บ่ว่าเพิ่นสิขายเพิ่นสิขายจักล้าน
ยังบ่ฮู้
เฮายังบ่ฮู้ถาม
ยังบ่ฮู้
ถาม
เจ้าของดินนั่นแหละ
อืม แต่ว่าเพิ่นว่าอยากขายเนาะ
โดย
โดย
อืม เพิ่นว่าสิขายอยู่ติ
โดย
โดยก็ดีใจแล้วน้องออยจะได้ดิน
เออ อืมยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้พอหรอก
โดย
ยังบ่ทันได้พอดอกมีแต่ว่าทางบ่บุญสมทบมาจักจักล้านแหละจักล้าน
สี่
สี่ล้านเนาะ
โดย
อืมแต่ว่า ดินนี่ก็ คันอยู่ในประมาณจัก แปดจักเก้าหรือว่าสิบนี่โอเคอยู่ ดินตอนนี้
มัน มันบ่ได้โกงสำไร
เพราะว่ามันบ่ได้กว้างเด้
โดย
อ่า
เฮือนตัวหนึ่งก็ได้
ไปเฮ็ด ดัง
โดย
เฮือน
อ่ะดินเฮือนเจ้านี่มันจักล้าน
แปด
สิบแปดเนาะ
ดู
อื
ดินตัวนั้นประมาณนั้น
ม
ตัวลมเลย
โดยเพราะว่านี่สิบแปดก็กว้างเติบได้พี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้มัน การปลูกเฮือนก็ พอดีเต็มเลยเนาะ
ดู
มันบ่มีพื้นที่เลยพี่น้องเอ้ย
บุเฮือนแถวนี้
อ่า
นี่แถวนี้นี่ว่าจะ
อ่า โดย
แถวนี้ได้เป็นดิน
ปลูกเฮือนนี่
อ่า
วันนี้ก็งามแหละอยู่นี่ก็เป็นดิน
โดย
วันนี้ก็งาม
อื ม
นี่ละพอดพอดมันนี่ก็งาม
โดย
มันจะกว้างอยู่กันละพอดพอด
โดย โดย
ยังบ่ได้พอดยังบ่ได้
อ่า ต้นมงต้นไม้ก็สิได้ตัดเบิดแล้วซะ
ตัด
บ่ได้ตัดบ้านบ่ได้
บ่ได้ตัดก็ตั้งเฮือนก็บ่ได้
ยัง
โดย ต้นบักมี่นี่เป็นต้นบักมี่ไผซะบัดนี้เพิ่นสิให้ตัด
ต้นมีเจ้าของดินนี่
กองดิน
อื
ขายให้เรา
ม อืมอืม เพิ่นสิให้ตัดอยู่บ่ซะ
ยังบ่ฮู้คือกันนะ
คันบ่ตัดนี่มันแค่ลมอิหยังมายามมันล้มทับเฮือนทับหยัง
กันคนขายก็ให้ตัด
อืมเพราะว่าเพิ่นขายได้เด้เนาะ
อืมแต่ตอนตอนนั้น
โดย ขาย
อืม
ยังว่าเขาหัก
แล้ว
อืม
อยู่
ต้นมะม่วงนี่ อันที่เจ้าชื่อแล้วก็เป็นของชุมเจ้าด้วยบ่หรือว่าเป็นของเพิ่นคือเก่า
ของเพิ่น
เป็นของเพิ่น
เป็นของเพิ่นคือเก่า
โดย
โดย
อืม
อยู่บัดนี้ก็เย็นอยู่
เดี๋ยวเอาทางนี้ไปทางนี้ดินเฮา
อืม
อยู่นี่แหละพวกมัน
สมมติว่าสมมติว่ามีทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นสิซื้อให้น้องออย
เนาะ เป็น
ต้นไม้ต้นตอกนี่เป็นของน้องออยเบิดบ่
โดย
อ๋อโอเคคือต้นมะม่วงต้นนั่นก็เป็นของเจ้าแหละบ่
บ่แม่นของน้องน้ำ
บ่แม่นบ่ ของน้องน้ำบ่
โดย
อืม อืม
บ่แม่นทางอยู่ทาง
อืมคันอยู่พังเฮาก็เป็นของเฮาเนาะ
โดย โดย
อืมคือเพิ่นนี่บ่มีสิทธิ์แล้วบัดนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นขายให้เฮาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อยู่ โดย ที่คันผลขายนี่ก็ตัดหมด
อืม โดยได้ตัดแล้วนี่
โดย แต่ผลขาย
อืมคันบ่ตัดนี่บ่ได้แล้ว อืมแต่สิได้อยู่ประมาณเฮือนหลังหนึงพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่
เจมอง
ว่าสิเอา
อ่าแต่ว่า
เห็นเฮือนทางนี้ก็งาม
นี่บัดนี้
แต่ว่า
เห็นทางเลย
ปัญหา ปัญหานี่คือสิเอาดินมาได้ใช้สิมาปรับ หม่องนี่ให้มันซ้ำกันกับเพื่อนให้ซ้ำกับดินเฮือนน้อง เพื่อนชูเจ้าหั่นนะ เพราะว่ามันบ่มีดินได้หม่องนี่มีแต่บักกวดให้มันแปลนซื่อๆเลยกระปุกเลยนี่เนาะปรับเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
นี่ สิบโลเมตร
อืม
นี่ให้เราพอดกดนี่ก็สบายเลย
รถพอดกวดอยู่แต่ว่าเจ้าสิกวดดินมาได้ใช้ให้มันได้ระดับสูงช่ำเฮือนเจ้านี่หั่นนะ มันบ่มีดินเนาะ
บ่มีละ
ดู
อ่า
เฮามีตัวนั้นละเฮา
อืมเจ้ายังว่ามีหม่องนี้
แม่บ่มีม
กวดลงอืม
องนั้นก็คือกันนะ
อืม หากก็สิได้อยู่ดอกเพราะว่ามันค่อยลงไปจังซั่นอยู่มันก็ไหลลงพุ่นเบิดเลยเนาะ
ดู เอาเป็นลุ่ม
อืมเฮ็ดให้มันค่อยลงพุ่นเลย
คือของเฮือนเอื้อยน้ำก็คือกัน
ได้ อืม มาอยู่พี่เบิดเด้อเนาะ
โดย
ชูเจ้ากะ อืม อ่าอ่าอ่า
อยู่นี่แล้วอยู่นั่นบ่ได้อยู่แล้ว
อืม
อยากอยากไปเฮือนนั่นก็ได้
นี่ไปเฮ็ดนั่นก็ได้เอามาเบิดบ่หมูหมาแมวจ้ะนะ
ยังมามันกลับไปอยู่นั่นอีก
จะยังอยู่นั่นแต่
หมากลับไปอยู่นั่นอีก
โดยเขา
อืม
มาหามาอยู่นี่แล้วมันเมื่ออีก
เมื่อกับแม่ย่า
อืม
จังไหนเอาอีกแมว
มันเคย มันเคยอยู่พุ่นเด้
โดย
แมวน่ะมันอยู่พี่บ่แมวน่ะ
ย่างยังไม่ได้เอา
แมวก็อยู่พุ่นหมาก็อยู่พุ่น
โดย โดยจังไหนก็เอาหมดเป็ดก็เอาอยู่นี่
อืม อืม เจ้าก็ขะเจ้าก็ผูกเพิ่นไว้ก่อนจากมือให้เพิ่นดึงก่อน
โดย
อืมเพราะว่าเอามาแต่เมื่อกลับไปกลับมารถต่ำอีกเด้
สิได้อีกจังหน่อยบ่มีแล้ว
อืม อืม
มี
จังหน่อยรถต่ำตายอีก
อยากได้อีหลี
อืม เลี้ยงก็สบายอยู่ดอกเดินมันกว้างมันได้มันหยังนะบัดนี้ คักอยู่บัดนี้พี่น้อง อืมผ้าแยงอันนี้จักเพิ่นขายก่อละเท่าใดเนาะผ้าแยงนี่ ขาวๆนี่ อืม อ้อมหนอง ป่าคักเลยนี่ อืม ปลูกผักปลูกหญ้าก็สบายอยู่ดอกนี่น้ำก็ใกล้ๆตักอยู่นี่หดโดด
อืม
อืม
<laughs>
ยังบ่ได้เฮ็ดชวนช่วงนี้
เออปลูกหมักถั่วหมักแตง
ยังเฮ็ดชวนก่อน
อืม
ซื้อดินตัวนั้นฮอดเฮียนเสาเพชรเลย
อ่า อืม
มันติดกันเฮือน
อืม
เฮือนนี่
งามและติดเฮียนเสาเพชร
โดย โดย ตัดให้มันแปลนไปเลยแถวนี้เนาะ
มันกว้างอยู่
อืม
ทางก็เห็น
ว่าสิ
แต่แต่ตะกี้หมองนี่มันมันเป็นสวนเก่าวะเนาะ เป็นสวนเป็นไร่เก่าบ่
โดย
คือจะว่ามีต้นไม้ต้นมะม่วงต้นมะมี่หลายแท้
โดย
น่าจะเป็นสวนเก่าเนาะ
โดยเขาปลูกเขาปลูกมะม่วง
ทั้ง อืม อืม
ปลูกมะมี่
อืมทั้งน้องเพิ่นน่าจะเกิดยังบ่ทันดอกเนาะ
ยังบ่ได้เห็น
โดย
ต้นมัน
เพื่อน
ต้นใหญ่ขนาดนี้แหละแต่ละรุ่นบ่ไล่ก็จักสิเกิดทันหรือบ่รุ่นนี้พี่น้องมันใหญ่เลยเนาะอ่า
เฮาก็ยังบ่ฮู้ไทบ้านแต่ตอนนั้นเฮายังอยู่วัดตะเฮือนำ
อ่า โดย
ยัง
จุเจ้าหาสิย้ายมาอยู่นี่บ่
โดย
โดย
ว่าสิเอาเขามามาอยู่อยู่นี้
อืม อืมโดยโดยตะกี้จุเจ้าอยู่พุ่นเนาะ
อืม
โดยอยู่บ้าน
ว่า
เฮือ
บ้านท่าเฮือ
ว่าเช่น
โดย
อืม
สุดท้ายแบบนี้ว่ารถใหญ่ยังบ่ได้ฮู้
อ
อยู่นั้นบ่
ืม
รถใหญ่ก็ยังบ่มี
มีรถใหญ่
โดย
เลย
มีรถใหญ่ว่าสิไปอยู่อยู่ย่านมาแต่เฮา
อืม โดย
ไปนั้น
เห็นรถก็ย้าน
เห็นรถกระยาด
แม่น
โดย
อ่า
เฮ็ดหยังก็บ่ได้หมด
จุเจ้ามาอยู่นี่ได้จักปีได้ใช่
ประมาณแปดเก้าปีนี่แหละ
โอ้แปดเก้าปี แสดงว่าเจ้าตอนนั้นยังน้อยๆเจ้าอยู่พุ่นเนาะ
โดย
แม่นอยู่กับแม่
อื ม
ข้อยก็ยังน้อย
โดยโดยโดย
อยู่กับแม่อืม
อืมอืม แปดเก้าปี อืม โอ้
ช่วงนี้ม่วนอะไรเห็นรถก็ม่วน
ม่วนบ่บัดนี้
แม่นแต่ตอนนั้นย่าน
คันคันเพิ่นพาเมื่ออยู่พุ่นก็สิเมื่อบ่บัดนี้
บ่บ่อยากเมื่อย
บ่อยากเมื่อแล้ว
แม่นว่าก็มีบ้านเองเดี๋ยวบ้านเฮาอยู่นั่นเฮาบ่ฮู้แล้วชื่อ
โดย
โดย
คนอื่น ว่าสิเมื่ออยู่อยู่นี่ว่าอยู่นี่บ่ฮู้ชื่อหมู่อีกื
อืม อ ม อยู่อยู่พุ่นเจ้าก็มีเฮือนคือกันบ่
บ่มี
บ่มี
เฮือนคือเฮือนตัวเก่าเท่านั้น
แม่น
เออ
อยู่กับแม่ตู้
อยู่กับแม่ตู้อยู่พุ่นกับแม่ตู้ที่เพิ่นมาหั่นบ่
โดยเขาอยู่คนเดียวเขา
โดย
อืม
อยู่กับแม่ตู้
เราแต่เราอยู่คนเดียวบ่แม่แม่ตู้หั่นก็
โดย
เอ
เฮ็ดให้ก็คนเดียว
อ เราบ่ได้มีลูกมีหลานอยู่นำบ่
มีอยู่
บ่ มีลูกลูกอยู่ผู้เดียวลูก
อืมลูกก็อยู่คนเดียว
โดย
แม่นอยู่กับเมีย
อยู่กับเมีย
อยู่กับเมีย
โดย
อืมเพิ่นบ่ได้อยู่เลี้ยงแม่บ่ใช่
โดย
เราเลี้ยงอยู่ว่ามีข้าวแบ่งให้
อืม อืมโดยโดย
ว่า เขาบ่ได้หลายกินข้าวว่า หนึ่งกระสอบก็หลายแล้วเขาเฮ็ดนะ
อืม คนผู้เดียวเนาะกินข้าวชอบนึงนี่ก็เดือนสองสามเดือนพุ่นละ
แม่น แต่เฮาไป
เราก็เฮ็ดให้คือกัน
อืมเราก็เฮ็ดคือกันบ่
โดนเฮาไป
โดยให้ขึ้นอยู่ภู
อยากไป
เก่งเนาะเราก็เนาะ
บ่อยากมืออีกอยู่อยู่นี่แต่ตอนนั้นเฮาไปสามอาทิตย์เฮา
อืม อืม
เฮาเรียนอยู่นั่น
เจ้าบ่อยากมาพี่
แม่นบ่อยากมืออีกม่วนเลย
อืม อืมม่วน
แม่บ่หลายๆเฮือนอยู่นั่นประมาณห้า
อืม
ห้า
อืม
ห้าเฮือน
เออแต่บัดนี้ให้เมื่อแล้วสิเมื่อบ่บัด
บ่อยากแล้ว
บ่อยากแล้ว
แม่น
มีเฮือนแล้ว
มีเฮือนแหละเนาะ
โดย
ว่าบ่
อ่
มีดิน
มีเฮือน
า
แล้วก็อยาก
ก็คือกันว่าสิ
อ่า
เมื่อ
ไปอยู่นั่นสามทิศลิ้นก็มันม่วนคือกันคืออยู่เฮือนนี่คือกัน
โดย อืมเพราะว่าเขามีหมู่มีคู่อยู่พี่แหละเนาะ
โดยว่ามีแต่ไป
อ่า
ให้ไปชนป่า
อืม
ว่าแต่ตอนนั้นเราขายหน่อไม้อยู่นั่นเขาแต่
โดยโดย อืมอืมอืม
อยู่ในเดชนั้น
อืม
อยู่นั่นยานอาบน้ำห้วยมีปีง
ปิง
แม่น
ปีนก็ลาย
โอ้บ่มา โอ้ บ่ไหวแล้วล่ะบ่าว
โหยานเลยอาบน้ำอาบน้ำนั่นกลางค่ำ
ปีนมีแต่ปีน
อืม
ตามตอนนั้น
เจ้าบ่ย้านบ่
อุ้ยยานได้ลี
อืม
ยำกัดเลือด
อื
ของยานเลย
ม
โอ้
โดย
อยู่น้ำสระก็มีคือกันเลย
แม่ตัวอย่าง ก็คือปีนคือการตัวน้อยๆตัวนั้นก็ลายอยู่แน่
โดย อื
ปลานั่นมี
ม อืมอืมอืม
มีแต่ปีง
โดย
ของยานแหละไปอยู่นั้น
อืม อืมอืม
มันอยู่ในผักกูดตัวกันนั้น
โดย
ตัวคือปีงตัวนั้น
เย้ยเนาะละบ่าวเฮงเห็นเฮงไปเลยแล้วละบ่าวเห็นว่า
เอาก็ไปหาคือกันแต่บ่ได้ย่านตัวนั้น
โตได้นี่ย่านได้ละบ่าวเป็นบ้งเป็นอย่างนี้ย่านนะ
บ่เฮาบ่ย่าน
บ่ย่านบ่บง
ดู
ยานไหน
อืม
ปีงก็
พยานโตปีมัน
ยังบ่ได้ บ่ได้ย่าน
อืม
ปีงตัวน้อยๆเฮาบ่ได้ย่าน
อืมอืมอืม
นั่นนั่นให้ปีกัน
โดย อ่า
ยานนะดิ
เอาซะเนาะเดี๋ยวทางละบ่าวก็จะได้ออกเดินทางกลับเมือปะเด้อเด้อบัดนี้เด้อ
โดยเดินทาง
โอ้ยเดินทาง
โด
ปลอดภัยเด้
ปลอดภัยเด้
อ
ย
อทางทีมงาน
ป้าไปเอาขนมน้ำละบ่าวกันปะ ละบ่าวซื้อขนมมาฝาก
หมดหมดเด้อระบาดเมื่อแล้ว
โดย โดยอ้ายโดย โดยเจ้า โอ้ตายเนาะต้นหมากลำไยเจ้านี่เนาะ
ตายได้ดิ
อืมใช้ชื่อว่าให้
อยู่เพื่อน
โอ้เจ้า
โดย
แบบแบบเจ้ากลมาปลูกบ่
โดย
โดย
โอ้
มันใช่นี่ใช่ตัวนี้มันมีอ่ะ
ขนาด ที่เอาปลูกก็งาม
บ่แม่นถ้าปลูกยามนี่มันบ่อยากปานใดต้องน้ำเดือนสี่เดือนห้า
แม่ มันต้นเด้
แต่
อืม
เขาใช้ตัวนี้
ปลูกก็
คัน
ต้นมะม่วงพระจันทร์ซื้อให้
คัน ตัวมะม่วงเพิ่นอันนั้นน่ะน่ะมันมันมีดินในนั่นอยู่แล้วเฮามาเฮาสวมลงแล้วได้อันนี้เจ้าขุดเป็นหากมาเลยบ่แม่นบ่ อ่าแล้วมันตาย อ่า
เสียดายดิอยากได้
โดย
บ่มีแล้ว
เอาเดี๋ยวจังหาชื่อมาใหม่หามาปลูกใหม่เนาะ
โดย
อ่า อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเอาขนมให้ทั้งน้องเพิ่นกัน อ๋อโธ่ ยังนี่บ่บุญ โอ้โธ่เรียบร้อยแล้วจัก เนาะ คนตกใจบ่เลย ใช่ อืม
เบิ่งได้จอไม่ค่อนข้างกัน
เรียบร้อยนี่
พวกกำไย
เนาะโอ้
มันนึกไม่ค่อนกันนะ
เนาะ
ข้างกันไว้นั่นน่ะ
ทีแหละเนาะ
ตาย งามันหัก โอ้ยเนาะ กำลังมาสิเอาขนมให้น้องเพื่อน ตกใจวัดข่อยกะ โอ้ หน่อไม้มาใช้ดิ คักแท้นี่
ไม่เอา
เออ โอ้ตะโตดเป็นโตดนี่นี่ต้มหวานคักแท้นี่
นี่ว่าเอาตัวนี้ตัวนี้งาม
คักคัก ให้แล้วว่าเอาตัวนี้
แม่
จะได้ก็เอาหมด
นี่ว่าเอาตัวนี้แน่น้อยตัวนี้แหละก็งามมันแซ่บ
อืม อืม
หอยจะได้ก็เอา
โอ้ละว่าวนี่ขั้นให้ละว่าวเลือกนี้ ตัวนี้แหละละว่าวนี่
สงสัยตัวนั้นแหละบ่าวงาม
<laughs> เอองามมันหวานได้แน่นี่
นี่ทำไมไล่นี่
น้องไม่ได้ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้บ่แม่นหน่อไม้ลายมันคือกัน
น้องไม่ยังใช่ตัวนี้
มันคือกัน
อืม
มันแซ่บคือกัน
แซ่บคือกันบ่
แม่น
อืมโอ้ล่างให้คักแน่นี่เนาะคักดีนี่ของไผ่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้
บ่ฮู้คือกัน
คือกัน
อืมคือกันบ่
ให้ระบ่าวเบกเอง
อืม อืมอืมอืม อ่ะล่ะอ่ะขนมเด้อ
ใช่
เดี๋ยวไปกิน ไปตั้งระเบากลับปะเด้อบัดนี้เด้อเลย
เดินทางปลอดภัยเด้อละบ่าว คือใจ
เลยไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทางบ่ได้ก็สิได้ล่ำลาเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ไปสบายดีเด้อเนาะ